สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะผมนะคะ จากที่เป็นหัวสิงโตนะคะ ก็ไปร้านทำผมซอยมาใหม่ค่ะ พอสระแล้วก็ไม่ต้องเข้าร้านทำผมแล้วล่ะค่ะ ก็พอจะเป็นทรงบ้างนะคะ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยไม่เครียด <laughs> เมนูวันนี้ที่ป้านำมาฝากกันนะคะนี่ค่ะ ไปแวะตลาดสดนะคะ ก็ไปเจอ ข้าวตอกก็ซื้อมา2ถุงถุงละ20 บาทค่ะ อันนี้เอาไปคั่วทานกับน้ำกะทิไปครึ่งถุงแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวตอกตั้งกันค่ะ เป็นของหวานโบราณที่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ มาเริ่มจากเตรียมข้าวตอกกันก่อนเลยนะคะนี่ค่ะ ถุงนี้100 กรัม ถุงนี้50 กรัม ก็จะนำถุงที่50 กรัมเนี่ยค่ะ เอาไปบดนะคะ ก่อนบดป้าก็จะคั่วสักหน่อยนะคะ ใครจะไม่คั่วก็ได้นะคะ อันนี้เราจะไปทำให้ป่นให้ละเอียดสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็นำมาคั่วนะคะ ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ อันนี้ป้าปิดไฟแล้วค่ะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะไหม้ได้นะคะ หรือถ้ามั่นใจในความสะอาดของเขาเราก็ไม่จำเป็นต้องคั่วนะ ตรงนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปปั่นกันค่ะ นี่ค่ะ มีบางอันที่มีดำๆนิดหน่อยนะคะ เราพักไว้ค่ะ ส่วนผสมต่างๆของเราพร้อมค่ะ มีข้าวตอกนะคะ มะพร้าวขูดขาว น้ำตาลปี๊บ วันนี้ป้าใช้เป็นน้ำตาลโตนด น้ำตาลทราย น้ำเปล่า น้ำลอยดอกมะลิ หรือจะเป็นกลิ่นมะลิก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีแบะแซ่นะคะ ในการช่วยให้มีความเหนียวตัวเร็วขึ้นนะคะ เราไปลงมือทำกันค่ะ ผสมน้ำตาลลงไปค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบนะ น้ำลอยดอกมะลิค่ะ เปล่าค่ะ ก็จะใส่ซอเต้ตัดหวานไปสักนิดนึงนะคะ เป็นเกลือค่ะ ตามด้วยมะพร้าวขูดขาวค่ะ เราจะเคี่ยวไปสักครู่นะคะ ถ้าใครไม่ใส่แบะแซเนี่ยก็ต้องเคี่ยวไปจนกว่าจะเหนียวปั้นได้เนาะ เดือดสักครู่นะคะ เราก็จะตามด้วยข้าวตอก ข้าวตอกเนี่ยก็พยายามเลือก บางทีก็จะมีเปลือก นะคะ ที่ยังเอาออกไม่หมดด้วยก็มีเนาะ ค่อยใส่ข้าวลงไปนะคะ บางทีก็จะมีเปลือกของข้าวที่เอาออกไม่หมดก็มีนะคะ อย่างเงี้ยเอาทิ้งไป ป้าก็จะใส่แบะแซช่วยสัก1ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ผัดไปจนแห้งเลยค่ะ ทีนี้เราก็ผัดมาจนแห้งแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะพักเอาไว้ให้เย็นสักนิดหนึ่งเพื่อว่าจะได้ปั้นได้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อุ่นๆแล้วนะคะ เราก็มาปั้นกันค่ะ จะเอาก้อนเล็กก้อนใหญ่ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่กันได้เลยนะคะ ป้าก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาคลุกลงไป พอกลมๆแล้วก็กดให้เป็นแบนๆอย่างนี้สักนิดนึงนี่ค่ะ เดี๋ยวป้าปั้นจนเสร็จค่ะ ตอกตั้งของเราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะนำไปอบควันเทียนนะคะ ใส่ขวดโหลแล้วก็ปิดฝาไว้1คืนอบควันเทียนไว้เลยค่ะ ก็จะได้ความหอมมากมายเลยละค่ะ แต่วันนี้ป้าจะไม่ได้อบนะ เพราะว่าแค่กลิ่นของน้ำลอยดอกมะลินี่ก็หอมชื่นใจแล้วละค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ของหวานโบราณของเราอร่อยด้วยนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ